เรามาวางไว้ที่โคนต้น ก็จะทำให้พริกของเรามีผลที่สวยและดกมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำปุ๋ยแห้งไว้ใช้เองกันค่ะ โดยเราจะทำวัสดุที่เราเหลือใช้นั่นก็คือเปลือกกล้วยเราจะนำไปตากแห้ง และเราจะมีเปลือกไข่ซึ่งเราตำมาแล้ว และถ่านหุงข้าวซึ่งเราทำการทุบมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมีเพียงสามอย่างเท่านั้นที่เราจะทำปุ๋ยค่ะ เราก็มาเริ่มจากการตัดเปลือกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ เราจะตัดเพื่อให้เขาย่อยได้ง่ายค่ะ เวลาที่เรานำไปใส่ค่ะ เปลือกกล้วยก็จะมีประโยชน์ เขาจะมีธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างสูง ก็จะช่วยบำรุงให้พืช ผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับของเรา ต้นงามโตไวแล้วก็ยังป้องกันเชื้อรา แล้วก็ยังช่วยไล่แมลงด้วยค่ะ เพราะเปลือกกล้วยเขาก็จะมีรสที่ค่อนข้างจะฝาด แมลงก็จะไม่ชอบค่ะ เราก็มาเริ่มผสมกันเลยค่ะ เราก็จะนำเปลือกกล้วยเทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยถ่านบดค่ะ ถ่านบดเขาก็จะมีประโยชน์ช่วยอุ้มน้ำ มีธาตุอาหารที่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ส่วนเปลือกไข่เขาก็จะช่วยทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงและออกดอกดีค่ะ ทำให้ขั้วเหนียวขั้วไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ เราก็ได้ทั้งสามอย่างรวมกันแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยชั้นเลิศเอาไว้ใส่พืชผักสวนครัวของเราแล้วค่ะ เป็นปุ๋ยที่ปลอดสารไม่มีสารเคมีเจือปนค่ะ เมื่อเราใส่ไปแล้วเราก็สามารถเก็บกินได้เลยค่ะ คลุกเคล้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่พืชผักสวนครัวของเรากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาวางไว้ที่โคนต้นพริกของเราเลยค่ะ วางให้รอบๆต้นเลยค่ะ ถึงจะชิดติดโคนต้นก็ไม่ทำให้ต้นพริกของเราเน่าด้วยค่ะ เพราะปุ๋ยของเราก็จะเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ เมื่อเราวางไว้เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ เขาก็จะดูดซึมขึ้นอย่างบนต้น ก็จะทำให้ต้นและใบเขียวงามออกดอกดี ดอกก็ไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ พริกของเราก็จะมีผลที่ดกมากค่ะ นอกจากวางต้นพริกแล้วเราก็สามารถวางต้นพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายประหยัดต้นทุน นำสิ่งที่เหลือใช้มาทำเป็นปุ๋ยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ